Straight up. twenty-one.
สวัสดีครับ พบกับผมอีกครั้งนะครับในช่อง Free Bitcoin Mining Crypto Bitcoin นะครับ วันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงคนที่ใช้นะครับ หรืออพวก Trezor Ranger ต่างๆนะครับ แต่อันนี้เดี๋ยวผมจะขอมาพูดถึง Trezor เป็นหลักแล้วกันเนาะสำหรับนะครับใครใครใครนะครับที่ถามใครละใครนะครับที่ใช้ Hardware Wallet นะครับ เชื่อมต่อกับ MetaMask นะครับ สิ่งสำคัญนะครับที่คุณจะต้องจำไว้คือนะครับวลีลับนะครับที่ใช้เชื่อมต่อกับ MetaMask นะครับ เพราะว่าอะไรนะครับ ถ้าเกิดคุณไม่จำวลีลับที่ใช้เชื่อมต่อกับ MetaMask นะครับ คุณจะไม่สามารถเข้ากระเป๋านี้อีกได้เลยนะครับ จะไม่เข้าจะเข้าไม่ได้อีกเลยนะครับอ่าแล้ววลีลับวลีลับมันคืออะไรนะครับ วลีลับเราต้องจำตรงไหนนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะทำให้ดูว่าระหว่างใส่ถูกกับใส่ผิดในอ่า Trezor ตัวเดียวกัน มันจริงหรือเปล่านะครับอ่าเดี๋ยวผมจะขอลบตัวนี้ลงออกไปก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะขอลบตัวนี้ออกไปก่อน <coughs> อ่าลบไงวะอ๋ออ่า remove account นะครับ เดี๋ยวผมขอ remove ไปก่อน ตอนนี้ยังไม่มี hardware wallet นะครับ อ่า ตอนเวลาเราเชื่อมต่อนะครับ เวลาเราเชื่อมต่อ เดี๋ยวจะสอนไปด้วยเลยแล้วกัน เผื่อใครยังไม่เป็นเนาะ เวลาเราเชื่อมต่อนะครับ กระเป๋า MetaMask นะครับ สร้างเปิดมาแบบธรรมดาธรรมดาก็ได้นะครับ ต่อมานะครับ มาที่ hardware wallet นะครับ แล้วเราก็มาเลือกว่าเราใช้ hardware wallet ยี่ห้ออะไรนะครับ ส่วนผมตอนนี้ผมใช้ Trezor นะครับ ผมก็กดที่ Trezor นะครับ ต่อมานะครับ กด continue เลยนะครับ อ่า มันก็จะขึ้นมา มันก็จะขึ้นมาให้นะครับ ส่วนบางคนนะครับที่มันไม่ขึ้นนะครับ อ่า ถ้าเกิดมันไม่ขึ้นนะครับ แบบนี้นะครับ ก็ถอดแล้วเสียบใหม่นะครับ หรือไม่งั้นคุณอาจจะลืมเสียบสายนะครับอ่า ถ้าเสียบแล้วเนี่ยมันจะขึ้นนะครับ มันจะขึ้นมานะครับ ก็กด export ไปนะครับ แล้วมันก็จะให้ใส่รหัสผ่านนะครับ รหัสผ่านมันจะขึ้นที่หน้าจอของเรานี่น่าจะรู้อยู่เนาะ อ่า หน้านี้นะครับ หน้านี้นะ หน้านี้นะครับ ที่ให้ใส่คำลับนะครับ ข้อความลับนะครับ สมมุติว่าเดี๋ยวผมจะทำให้ดูสองรอบนะครับ ว่ามันจริงอย่างที่ผมพูดหรือเปล่านะครับ ครั้งแรกนะครับ ผมจะใส่เป็น หนึ่ง สี่ตัวนะครับ แบบนี้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะโน้ตไว้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวจะโน้ตไว้ อ่ะ รอบแรกนะครับ วลีนะครับ วลี อืม มันเปิดตรงไหนวะ ฟิเทค อ่ะ วลีหนึ่งสี่ตัวนะครับ วลีหนึ่งสี่ตัวนะครับ enter นะครับ อ่า เสร็จแล้วนะครับ มันจะขึ้นกระเป๋ามาให้เราเลือกว่าเราต้องการเลือกกระเป๋าไหนนะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะขอเลือกเป็นกระเป๋าแรกนะครับ เป็นกระเป๋าแรกนะ อ่า ปลดล็อกนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้ผมได้กระเป๋า Trezor กระเป๋าแรกมาแล้วนะครับ กระเป๋า Trezor กระเป๋าแรกมาแล้ว อ่า เดี๋ยวผมกด copy ไปนะครับ แล้วเดี๋ยวเอาไปวางอันนี้ อันนี้วลีหนึ่ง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 นะครับ อันนี้กระเป๋า wallet นะครับ ตัวเลข อ่า อ่า wallet นะครับ อ่า เดี๋ยวต่อมานะครับ เดี๋ยวผมจะทำอีกหนึ่งวลีนะครับ ดูซิว่ามันจะไปได้ไหม เอ้ย มันเดี๋ยวมัน มัน มันจะมีกระเป๋าเดียวกันหรือเปล่านะครับ remove account นะครับ อ่า remove account connect wallet นะครับ ชึบ นะครับ กดนะครับ export โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว มันต้องถอดนี่หว่า <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ forget driver Trezor continue อ๋อ มันต้องถอด อ่า พอมาตรงนี้นะครับ รอบแรกผมใส่วลีหนึ่งสี่ตัวนะครับ เดี๋ยวผมจะใส่วลี เก้าสี่ตัวมั่งนะครับ อ่า ใส่วลีเป็นเก้าสี่ตัวนะครับ อ่า กด อ่า ต่อไปเป็นวลี วลีเก้าสี่ตัวนะครับ Enter ครับ อ่า เห็นไหมครับ พอวลีมันเปลี่ยนนะครับ พอวลีมันเปลี่ยน มันจะไม่มีนะครับ มันจะไม่มี ตัวเลขที่มันลงท้ายตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ หาไม่เจอเลยนะครับ หาไม่เจอเลยนะครับ ยังไงก็ไม่มีนะครับ ยังไงก็ไม่มี เพราะว่าผมลองหมดแล้วนะครับ ถ้าใครไม่เชื่อก็เอาไปลองดูได้นะครับ เอาไปลองดูได้ อ่า เดี๋ยวผมจะเปิดขอเปิดเป็น wallet แรกแล้วกันนะครับ เป็น wallet แรกเนาะ ปึ๊บ อ่า โอเค เราจะได้กระเป๋าตัวนี้มานะครับ ซึ่ง เห็นไหมครับ วลี วลีเปลี่ยนนะครับ เราจะหากระเป๋าเดิมไม่ได้นะครับ อันนี้เป็นวลีแรกนะครับ ที่เราต้องใช้นะครับ เป็นวลีแรกที่เราต้องใช้ อ้าว งั้นเดี๋ยวเราลองกลับไป อ่า ล็อกอินวลีหนึ่ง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 ดูนะครับ ดูดิว่าไอ้กระเป๋าเลขเนี้ยมันจะขึ้นมาอยู่อันดับหนึ่งเหมือนเดิมหรือเปล่านะครับ <coughs> อ่า รีมูฟเรียบร้อยนะครับ ถอด Trezor นับหนึ่งถึงสิบนะครับ แล้วเสียบเข้าไปใหม่ แล้วมาที่ Connect Wallet เหมือนเดิมนะครับ Trezor Connect อ่ะ เดี๋ยว ครั้งนี้นะครับ ผมจะใส่วลีหนึ่ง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 นะครับ นะหนึ่ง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 นะครับหนึ่ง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 เดี๋ยวค่อยดูว่า กระเป๋าที่ลงท้ายด้วย ห้า อี อี บี นะครับ จะขึ้นมาอันแรกหรือเปล่านะครับ กด Enter ไปเลย อ่า เห็นไหมครับ พอเราใช้วลีหนึ่ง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 นะครับ เห็นไหมครับ กระเป๋าแรกมาเลยนะครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับ เป็น ห้า บี ศูนย์ เอ็กซ์ แปด ดี เอาจริงไม่จริงนะครับ จริงหรือไม่จริง เดี๋ยวเราลองขอเปิดเข้าไปดูเลยนะครับ ปั๊บ อ่า copy มานะครับ copy มา เอา เอามาวางข้างล่างเลยนะครับ ปึ๊บ เป็นไหมครับ ตัวเดียวกันหมดเลยนะครับ อันนี้หลายๆคนไม่รู้นะครับ เพราะว่าคิดว่าเป็นมี Trezor อันเดียวนะครับ สามารถล็อกอินตอนไหนก็ได้นะครับ แต่จุดนี้นะครับ เป็นข้อควรระวังผมว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ น่าจะไม่รู้นะครับ คนใช้ Trezor นะครับ ซึ่งถ้าเกิดคุณไม่ได้จำวลีไว้แล้วคุณไปลบ แล้วคุณไปล็อกอินใหม่ แล้วคุณไม่ได้ใส่วลีตัวเดิมคือจบนะครับ เรียบร้อย สำหรับคลิปต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมจะมาแนะนำนะครับ การใช้ Trust Wallet นะครับ กับ MetaMask นะครับ Trust Wallet กับ MetaMask มันต่างกันยังไงนะครับ Trust Wallet นะครับ จะแจ้งเตือนนะครับ เมื่อมีเหรียญโอนเข้าออกแบบ เรียลไทม์ นะครับ ส่วน MetaMask เนี่ย ถ้าเกิดเราไม่เปิดเราจะไม่รู้นะครับ เดี๋ยวไว้ติดตามชมคลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อใครหลายๆคนนะครับ ที่ยังไม่รู้แล้วก็เอาไปป้องกันนะครับ ป้องกันไว้นะครับ ดีกว่าเราทำพลาดไปแล้ว แล้วเราจะมาขออ่ากู้คืนทีหลังอย่างเงี้ย มัน มันจะค่อนข้างยากนะครับ เพราะว่าไอ้วลีตัวที่ใส่ไปเนี่ย ไอ้วลีตัวเนี้ยที่เราใส่ไปเนี่ย ผมก็พยายามหาวิธี ผมก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะครับ ว่าเราจะกลับไปดูยังไงนะครับ ถ้าเราใส่แล้วเราไม่รู้นะครับ อันนี้ก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับ ใครที่กดเชื่อมต่อแล้วนะครับ ใครที่กดเชื่อมต่อไปแล้วเนี่ยก็จดไว้ด้วยก็ดีนะครับ จดไว้ด้วยก็ดีนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ